จ้า มื้อนี้ก็เจอกันกับยายแสงเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักสุผู้สุคนของยายแสงเด้อค่ะ คิดฮอดเด้อค่ะ คิดฮอดแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกคนเลยค่ะ อ่า บ่ได้มาเว้ามาคุยนำแฟนคลับ เอฟ ซี แต่ละมื้อนี่บ่ได้เด้อค่ะ คิดฮอดค่ะ คิดฮอด เพราะว่ามีแต่ผู้ใจดีๆ มีแต่ผู้น่ารักที่กดคอมเมนต์เข้ามาให้ยายแสงค่ะ ยายแสงนี่ภูมิใจดีใจหลายเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าฮอดบอสน้อยของเราเด้อค่ะ อ๊ะอายสกุณาภรณ์ของเราเด้อค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ผู้น่ารักค่ะ อืม ผู้น่ารัก ข้อยก็เชื่อว่าพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิเว้าคือข้อยนี่ล่ะค่ะ อ่า น้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นี่น่ารักอีหลีค่ะ ยิ่งดูยิ่งหลง ยิ่งดูยิ่งรักค่ะ อ่า บ่มีผู้ใดที่บ่ฮักบ่มีดอกค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ของเรานะคะ ขนาดพ่อจ๋าย่าจ๋าทุกคู่ทุกคนในเสียงวิหกยังต้องรักค่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี นี่บ่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะว่ารักมากมายจริงๆเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งโมเมนต์น่ารักของเพิ่น อ่า ที่พ่อเพิ่นจัดออดิชั่นหาศิลปินเด้อค่ะ อืม จัดออดิชั่นหาศิลปิน อ่า ดวงดาวดวงใหม่ อ่า มาประดับ อ่า เวทีเสียงวิหคเพิ่มอีกค่ะ ในฤดูกาลหน้าค่ะ อ่า ในฤดูกาลหน้าแล้ว ฤดูกาลที่ห้าค่ะ อืม สุดยอดเด้อค่ะ ก้าวมาถึงฤดูกาลที่ห้านี่มันบ่ได้ธรรมดาเด้สำหรับหมอลำเสียงวิหคของเราเนาะ บอสนกพงศกร ย่านุ สุดยอดจริงๆค่ะ ทำได้ดีมากๆอีหลีค่ะ เฮ็ดให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ติดใจตราตรึง บางคนเนาะที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งหมอลำเสียงวิหคเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่เคยเบิ่งหมอลำเลยเพิ่นว่า อ่า พอได้มาเบิ่งเสียงวิหคแล้ว มาเบิ่งน้องอ๊ะอายแล้ว โอ้ย ต้องกลับมาเบิ่งอีกค่ะ อ่า ต้องเบิ่งจากนั้นต้องเบิ่งหมอลำเสียงวิหคตลอดไปค่ะ ตามติดตามเบิ่งบ่ว่าเสียงวิหคสิไปเฮ็ด ไปทำการแสดงอยู่อำเภอใดจังหวัดใดก็ตามไปเบิ่งนะค่ะ ผู้ที่ว่าบ่เคยเบิ่งหมอ หมอลำจักเที่ยนั่นค่ะ พอได้เบิ่งแล้วตามไปดูทุกสถานที่ เห็นแล้วก็เป็นปลื้มเนาะค่ะ เป็นปลื้มดีใจนำ อ่า หมอลำเสียงวิหคที่กระแสตอบรับปังมากอีหลี ดีใจมากๆเนาะ อ่า ถึงจะมีกระแสดราม่าหนักขนาดใดก็ไม่มีอะไรทำบั่นทอนได้เนาะ อ่า บอสนกจะเจอกระแสดราม่าอาจจะสารพัด อ่า ในเรื่องนางเอก อ่า ผู้ใด อ่า มาอยู่เสียงวิหคนางเอกเปลืองตัวแน่ อ่า ผู้ใดน้องอ๊ะอายจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้โห น้องอ๊ะอายก็เจอดราม่า ย่านุก็เจอดราม่ากันทุกผู้ทุกคน อ่า บางคนก็ไปเอาคลิปเก่าๆขึ้นมาขุดมาเว้า ซึ่งมันผ่านไปแล้วก็มีจั่งซี้นะ เนาะ คือ มันคนนี่มันเข้าใจยากอีหลีเดะค่ะ มันเข้าใจยากจริงๆ พูดยากอีหลี สุดยอดอีหลีค่ะ สำหรับมนุษย์เนาะ อ่า ได้เห็นแต่ละคนนี่เว้าหน้าเว้าหลังแล้วก็งึดเดะ งึดบางคน มื้อนี้เนาะ น้อง อ่า อ๊ะอายก็ขึ้นเวทีเนาะ ออดิชั่น อืม อืม มื้อนี้พ่อเพิ่นก็เปิดรับการออดิชั่นนี่นะ นักร้องนี่ล่ะ นักร้องนักแสดงเทิงเวทีหมอลำนี่ล่ะค่ะ พอนี้พ่อย่านุเพิ่นก็บอกให้น้องอ๊ะอายเอิ้นพ่อขึ้นเวทีค่ะ มาฟังว่าน้องอ๊ะอายบอกแบบใด เว้าแบบใด เอ้า บอกย่านุแบบใด เอ้า มาฟังเด้อจ้า อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังนำกัน เอ้า ฟังอีหล่าเว้าเด้อ
เชิญพ่อเชิญพ่อมาถึงเวทีเนี่ยลูก
พ่อคะพ่อหัวลกวันนี้มัน
พ่อยังกว่า
พ่อหัวลก
เอ้าพ่อโลกจะได้บ้างผมพ่อดูบ่ผมดกปกไร
อุ้ยยายไปเบิ่งในเอ็มวีล่ะเปียง
เอาไปจังไหน
ขาวเต็ม เห็นแต่หนัง
เอาโอ้ยมาหอดแล้วมาปากดีแท้น้อมื้อนี้
เออ
ให้รู้ซะบ้างว่าผู้ใดสิเป็นหัวหน้าผู้ต่อไป
มื้อนี้สิลงโทษเด้
เอาลองโทษยังบัด
บ่ให้ไปไสเราจะร้องอยู่นี่ละเพลงบ่ต้องไปเล่นละ
แมน เออ
บ่ได้ตีดอกบอล
สิไปเฮ็ดผ้าขวัญน้ำมูติ
คะ
ไปเฮ็ดผ้าขวัญบ่มื้อนี้
ฮะ
เฮ็ดผ้าขวัญแหมมื้ออื่นไหวคู่แหม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ไปทำไหมได้ออกเงินกับเพื่อนไหม
โอ้ยหนูทำค่ะหนูออกเงินสิบบาทโน่น
มันก็พอมาแค่
โอ้ยแบบว่าว่าจะเลี้ยตัว <laughs> สิบบาทสิได้บ่ได้ดอกคูณหกดอกนึงบ่ลูก
เอา
เอาพ่อ
เด็กน้อยคอยกันยังสิล่ะ
ก็ออกเงินช่วยกันไง
ตี
คนละสิบบาท
เถียงเก่งเก่งสา
เอากระเทียงเก่งแต่คอยสอนเถียงอย่างดีแม่
ไม่
ใครบอกว่ามานี่ยายจะสอนพ่อพูดอะไรเถียงสวนอย่างเดียวคอยวางสิ
หันว่าไปเซเว่นนี่ขนเอาขนเอาเก็บเอาเก็บเอาขนเสถุงพี่ ถือเงินเข้าไปพันหนึ่งนี่บ่ยังจักบาท
ผู้ใดเอาเบิร์ด
ฮะ
ผู้ใดซื้อเบิร์ด
กะเขานั่นละซื้อเบิดนั่นน่ะ
ผู้ใดเป็นผู้ใจายบัด
บ่แมน
ฮะ
ให้
อีพ่อไม่จะสื่อเข้ม
เอา
ฟ้อมลังนะซื้อแล้ว
เอา เจ้าเฝ้า
เชิญพ่อเชิญพ่อมาถึงเวทีเนี่ยลูก
พ่อคะพ่อหัวลกวันนี้มัน
พ่อยังกว่า
พ่อหัวลก
เป็นจั่งใดม่วนบ่พี่น้อง
เอ้า
เพิ่นเอิ้นพ่อเพิ่น
พ่อโลกจะได้บ้างผมพ่อดูบ่ผมดกปกไร
อุ้ยยายไปเบิ่งในเอ็มวีล่ะเปียง
เอาไปจังไหน
ขาวเต็ม เห็นแต่หนัง
เอาโอ้ยมาหอดแล้วมาปากดีแท้น้อมื้อนี้
เออ
ให้รู้ซะบ้างว่าผู้ใดสิเป็นหัวหน้าผู้ต่อไป
มื้อนี้สิลงโทษเด้
เอาลองโทษยังบัด
บ่ให้ไปไสเราจะร้องอยู่นี่ละเพลงบ่ต้องไปเล่นละ
แมนเออ
บ่ได้ตีดอกบอล
สิไปเฮ็ดผ้าขวัญน้ำมูติ
คะ
ไปเฮ็ดผ้าขวัญบ่มื้อนี้
ฮะ
เฮ็ดผ้าขวัญแหมมื้ออื่นไหวคู่แหม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้ไปทำไหมได้ออกเงินกับเพื่อนไหม
โอ้ยหนูทำค่ะหนูออกเงินสิบบาทโน่น
มันก็พอมาแค่
โอ้ยแบบว่าว่าจะเลี้ยตัว <laughs> สิบบาทสิได้บ่ได้ดอกพุทหกดอกหนึ่งบ่ลูก
เอา
เอาพ่อ
เด็กน้อยคอยกันยังสิลา
ก็ออกเงินช่วยกันไง
ดี
คนละสิบบาท
เถียงเก่งเก่งสา
เอากระเทียงเก่งแต่คอยสอนเถียงอย่างดีแม่
ไม่
ใครบอกว่ามานี่ยายจะสอนพ่อพูดอะไรเถียงสวนอย่างเดียวคอยวางสิ
ได้ยินบ่ค่ะ
อันว่าไปเซเว่นนี่ขนเอาขนเอาเก็บเอาเก็บเอาขนเสถุงพี่ ถือเงินเข้าไปพันหนึ่งนี่บ่ยังจักบาท
ผู้ใดเอาเบิร์ด
ฮะ
ผู้ใดซื้อเบิร์ด
กับเขาน่ะละซื้อเบิร์ดนั่นน่ะ
ผู้ใดเป็นผู้ใจายบัด
บ่แมน
ฮะ
ให้
อีพ่อไม่จะสื่อคิม
เอา
ฟ้อมลังนะ ซื้อแล้ว
เอา เจ้าเฝ้า
เชิญพ่อเชิญพ่อมาถึง
เป็นจั่งใดค่ะ ลูกขายพ่อเป็นจั่งใด พ่อว่าให้ลูก ลูกขาย ลูก อั่น ขายบ่ทันลูกซ้ำ น้องอ๊ะอายบอกว่า น้องอ๊ะอายบ่ได้ซื้อหลายเลย มีแต่พ่อซื้อครีม ซื้อโฟม ซื้อ อ่า เหล้าว่าซั้นเพิ่นว่า โอ๊ย คำเว้าคำจานี่สุดยอดอีหลีค่ะ ตามพ่อนกทันอีหลีค่ะ บ่ อ่า บ่มีไผยอมไผเนาะ อ่า พ่อต้องยอมอะ อ่า อ่า พ่อต้องยอมลูกซั้นเถาะ ว่าซั้นเลยล่ะเนาะ น้องอ๊ะอายนี่สุดยอดเนาะ สคริปต์เพิ่นนี่บ่ต้อง บ่ต้องหาเลย บ่ต้องเรียนรู้ บ่ต้องหยัง ออกเว้าคำใดตอบได้คำนั้น อ่า ผู้ใดเว้ามาคำใดตอบได้คำนั้น สุดยอดอีหลี ยอมรับใน อ่า คือยอมรับในสปิริตของ อ่า บอสน้อยอีหลีค่ะ อนาคตเป็นบอสอีหลีค่ะ เป็นผู้นำทีมแท้ๆค่ะ นี่ล่ะตัวแทนของพ่อนกพงศกรล่ะค่ะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า